สองลิตร ถ้ามีอาการปัสสาวะผิดปกตินะครับ อย่างเช่นปัสสาวะแล้วเห็นมีสีเลือดปนออกมา ปัสสาวะแล้วมีตะกอนปนออกมา หรือบางคนอาจจะเห็นเป็นเม็ดนิ่วหลุดมาในน้ำปัสสาวะเลย พวกนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าน่าจะมีความผิดปกติในระบบปัสสาวะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้ อันนี้ควรจะพบแพทย์ ถ้านิ่วมีขนาดเล็กก็อาจจะรักษาโดยการใช้คลื่นกระแทกยิงจากภายนอกตัวเข้าไปสลายเม็ดนิ่ว ให้เม็ดนิ่วเนี่ยป่นเป็นผงเล็กๆ แล้วก็หลุดระบายออกมาพร้อมกับน้ำปัสสาวะ แต่ถ้านิ่วมีขนาดใหญ่เราก็อาจจะทำได้ทั้งการสอดกล้องผ่านทางท่อปัสสาวะเข้าไปรักษานิ่ว หรือว่าเจาะแล้วก็ดูดนิ่วออกจากไตผ่านทางผิวหนังนะครับ